สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับ จะมารีวิวการโปรแกรมดอกกุญแจ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น C Class นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม หรือเรียกในนามช่างว่า ตาถั่วนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ามีกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบเช่นเคยนะครับ เราก็จะทดสอบเรื่องของระบบสตาร์ทนะครับ แต่ตัวนี้อาการเดิมของลูกค้ามาก็คือตัวรีโมทเดิมเนี่ยนะครับ เราพยายาม sync ให้แล้วเนื่องจากว่ารถลูกค้าได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง อ่าเบาะมานะครับเบาะไฟฟ้าตัวนี้ก็ไม่สามารถทำงานนะครับ ได้เลยนะครับ รีโมทก็เลยใช้งานยังไม่ได้ตามตัว original นะครับ เนื่องจากว่าระบบตัวนี้ต้องไปไล่เรื่องกล่องว่าเขาตัดระบบ central lock ออกหรือเปล่านะครับ เราก็เลยจะทดสอบในเรื่องของสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ของเรานะครับ เข้าใหม่ปุ๊บเปิดหน่อยเพื่อความชัวร์ นะครับ อ่า test ก่อนนะครับ สตาร์ท เรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำกุญแจนะครับ ก่อนที่เราจะทำเราเช็คภาพโดยรวมหมดนะครับหน้าปงหน้าปัดเรือนไม้ว่าสมบูรณ์ไหมนะครับทำเสร็จก็ต้องเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ทำกุญแจให้ลูกค้าแบบไร้กังวลนะครับ อันนี้ดอก original นะครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดทั้งคู่เป็นอันว่าลูกค้าก็ save ในเรื่องของดอกหายหมดได้ ถ้าหายหมดนี่ลูกค้าก็ต้องจ่ายเพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ จากราคาที่ทำเพิ่มเนาะ ลูกค้าได้มีกุญแจสองดอกก็ถือว่าอุ่นใจนะครับอ่ะส่งมอบให้คุณพี่เขาหน่อย
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณพี่ที่ไว้วางใจมาทำถึงนี่เลยอ่ะทดสอบหน่อยครับพี่ว่าสตาร์ทได้จริงไหมครับเนี่ยให้เจ้าของเขา test เลย ทำเองสดๆถ่ายเองสดๆนะครับ ลูกค้าเรามาไกลเลยทีเดียว ถ้าได้กุญแจโครเมียมสวยเข้าไปใช้เลยอ่ะต่อไปเราก็ไปกัดฟันให้อีกทีนึง โอเค สตาร์ทแล้วกระจกขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ร้านตัดฟันมาให้ใหม่ โอเค อ่ากระจกขึ้นก่อน เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บก่อนนะคุณพี่นะ
ครับครับครับเดี๋ยวตามไปครับ
เจอกันที่ร้านครับครับ